สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ อี พี นี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำดีแบบฉบับคริสเตียนกันครับ ข้อแรกเลยครับ การทำดีไม่ใช่เพื่อการสะสมบุญ เพราะว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์แล้ว ทางความเชื่อผ่านทางพระคุณ พระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะครับในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดครับว่า ท่านทั้งหลายหรือว่าเราทุกคนนะครับได้รับความรอดแล้วโดยพระคุณทางความเชื่อความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่านเองแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า และในยอห์นบทที่สิบข้อสิบ พระเยซูตรัสไว้เองนะครับว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย แต่พระองค์นะครับพระเยซูคริสต์มาเพื่อพวกเขาและพวกเราทุกคนนั้นจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นการทำความดีนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้เรากระทำแต่ไม่ใช่เพื่อจะพาให้ตัวเองรอดนะครับเพราะเรารอดแล้วโดยพระคุณ ข้อที่สองครับการทำดีทำได้ทั้งในคนทั่วไป คนในครอบครัวแห่งความเชื่อหรือว่าคริสเตียนนะครับซึ่งพระเจ้า ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการทำดี ในชุมชนของผู้เชื่อ พระวจนะในกาลาเทียบทที่หกข้อสิบนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าเพราะฉะนั้น เมื่อเรามีโอกาส ให้เราทำดีต่อทุกคนและเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ เพราะฉะนั้น การทำความดีหรือว่าการให้สิ่งดีนะครับเราให้ได้กับทั้งผู้ที่เชื่อ และผู้ที่ไม่เชื่อนะครับคนทั่วไปรวมถึงคริสเตียน ข้อที่สามครับการทำดีบางครั้งอาจต้องเสียสละ แต่เหตุผลที่พระเจ้าอวยพรการดีเหล่านั้นเพราะพระเจ้า รัก หรือว่าชอบพระทัยผู้ที่ให้ด้วยใจยินดีครับ พระวจนะของพระเจ้าในกาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้าครับ ได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร ในพระวจนะข้อนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าการทำดีนะครับบางครั้ง ก็อาจจะต้องเสียสละ หรือว่าละทิ้งความสะดวกสบายของเราบ้างนะครับ เมื่อสักครู่ผมกล่าวว่าพระเจ้ารักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดีใช่ไหมครับ พระวจนะที่ยืนยันในเรื่องนี้อยู่ในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อเจ็ดถึงข้อแปดครับ แต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้น เพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอ ท่านยังจะเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วย เราอาจจะเห็นพี่น้องคริสเตียนที่พระเจ้ามอบหมายให้เขาเอารักขาทรัพยากรจำนวนมากใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นของประทานต่างๆ สิ่งนี้อาจจะสะท้อนว่าเขาเหล่านั้นให้ ด้วยใจยินดี และพระเจ้าพอพระทัยผู้ที่ให้ด้วยใจแบบนี้ เขาเหล่านั้นจึงมีทุกอย่างเพียงพอ อยู่เสมอ และเหลือล้นสำหรับการทำดีด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำดีในข้อที่สี่นะครับ ไม่ใช่ความดีทุกอย่าง จะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า การทำดีนะครับจะต้องทำตามการทรงนำ และสอดคล้องกับของประทานด้วยครับ ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสโดยพระองค์เองครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ การรับใช้นะครับการทำความดีการถวายนะครับหรือสิ่งอื่นๆเป็นเรื่องที่ดี แต่จะไม่ใช่สิ่งที่ดียอดเยี่ยมหากสิ่งนั้นไม่ได้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นในเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบกล่าวว่า เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ ให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วให้เราดำเนินตาม การดีที่เราทำ เป็นแผนงานของพระเจ้าที่พระองค์บรรจุไว้ในชีวิตของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่เราจะดำเนินตามได้เราต้องแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเราต้องแสวงหาของประทานที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ เพราะเมื่อเราดำเนินตาม การดีที่พระเจ้าเตรียมไว้ก่อนแล้วนั้น เราก็จะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านั่นเองครับ ข้อที่ห้า สิ่งที่เราทำดีให้คนอื่นนะครับ เทียบเท่ากับการทำให้พระเจ้าครับ เพราะมนุษย์คือพระฉายของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสร้างด้วยความรัก พระวจนะในหนังสือแมทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่สิบกล่าวว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนทำกับเราด้วย พระเจ้าให้เราอยู่ ท่ามกลางคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือหรือคนที่กำลังมีปัญหาไม่ว่าจะอยู่ในคริสตจักรหรือนอกคริสตจักรนะครับ สิ่งนั้นที่เรากำลังทำให้บางคน อาจจะเป็นสิ่งที่เรา ถวายแด่พระเจ้าก็ได้ครับ การทำดีในแบบฉบับคริสเตียนข้อที่หกครับ การทำดีนั้นทำให้ผู้คนนมัสการพระเจ้า แม้ท่ามกลางคนที่ยังไม่ได้เชื่อครับ ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบหกครับ เขียนไว้ว่าทำนองเดียวกัน พวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตบนสวรรค์ คำว่าส่องสว่างในที่นี้นะครับ ก็เป็นการทำสิ่งที่ดี ท่ามกลางผู้คน แม้จะเป็นคนที่ยังไม่เชื่อก็ตามนะครับ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าผ่านสิ่งเหล่านั้นที่เรากระทำ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่เจ็ด การทำดีไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณ แต่เป็นท่าทีภายในครับ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่บันทึกไว้ในหนังสือลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับ เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ใช้เพื่อสอนเกี่ยวกับเรื่องท่าทีภายในเกี่ยวกับการให้หรือว่าการทำดีนะครับ พระวจนะเขียนไว้ว่าพระองค์เงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตร เห็นคนมั่งมีทั้งหลายนำเงินมาใส่ในตู้เก็บเงินถวาย และพระองค์ทอดพระเนตรเห็นหญิงม่ายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนขัดสน นำเหรียญทองแดงสองอันมาใส่ด้วย พระองค์ตรัสว่า หญิงม่ายยากจนคนนี้เป็นคนที่ใส่ไว้มากกว่าเพื่อน เพราะว่าทุกคนเอาเงินเหลือใช้มาใส่ถวาย แต่ผู้หญิงคนนี้ขาดแคลนที่สุด ยังเอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาใส่จนหมด ความเชื่อของคริสเตียนค่อนข้างแตกต่าง จากความเชื่อหรือว่าลัทธิศาสนาใดๆในโลกจริงๆครับ เพราะว่าปริมาณไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลย แต่กลับเป็นท่าทีภายในของผู้ที่หยิบยื่นให้ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าใส่ใจที่สุดนะครับ หลายครั้งเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามอบถวายแด่พระเจ้า แม้อาจจะไม่ใช่ตัวเงิน อาจจะเป็นความสามารถ อาจจะเป็นการรับใช้ เรารู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอใช่ไหมครับ แต่หากท่าทีภายในของเราถูกต้อง เราจะเอาชนะกับดักเรื่องของปริมาณได้ครับ พระเจ้าทรงรักท่าทีภายในที่ถูกต้องมากกว่าปริมาณที่มากแต่ทำในท่าทีที่ผิดนะครับ เชื่อว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิตที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ